สวัสดีครับพบกับพวกเรา
Sexual
แต่ไม่มั่วเรื่องเซ็กวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับพี่หมอน
วันนี้เราจะมาถ่ายรายการเชฟกระทะเหล็ก
เชฟ คุณจะคิดครับเนื้อปลาชิ้นนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
วันนี้เราจะมาร้องเพลงอัดเพลง cover กัน
ครับเป็นเพลงของฮิปโปโปนำโชค
สิงโตนำโชค
ไอ้เหี้ยกูเก่งรอแล้วเมื่อกี้
เพลงอะไรพี่นิดเพลงอะไร
เพลงเหี้ยอะไรกูเออแล้วเนี่ย
เพลงที่อะไรกูเหรอของสิงโต
อยู่
ไม่ใช่ครับ
นำ
ต่อเลยได้ไหมครับผม
เพลงอยู่ต่อได้ไหมเดี๋ยวเรามาฟังเฮ้ยกูนิกเอาซันเดย์
มึงอะมึงใคร
ผมหม่อนมาริโอเนี่ยเดี๋ยวครับ
ครับและ
กี้บอบบีครับ
ผมเดดดูม
สหายทีไม่มากครับโสดครับผม
แล้วก็ tie-in อีกแล้วนะฮะ
ฟังอะไรกูปวดหัว
แล้วก็ไปสดับรับฟังณบัดนาว
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อย่าเพิ่งปล่อยตัวฉันไป
เธอก็รู้ทั้งหัวใจ
เธอก็รู้ทั้ง ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอน
อยากได้ยินคำว่ารัก
แต่คำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆ
เมฆ ในคืนฝนโปรยปลายในหัวใจที่มีความเหน็บหนาว
ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวที่หนาวที่ทำให้ใจรู้หนาวสั่น
อยากจะอยู่และให้เธอฝันดีแต่ใจเธอรู้ดีหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไหวหวั่น
ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอแค่เพียงสายตา
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแต่คำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายแต่ฉันกลับไปไม่มีเธอยืนข้างฉัน นาฬิกาก็ไปบอกคืนและวันลงฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากจะอยู่และให้เธอฝันดีแต่ใจเธอรู้ดีหมดเวลา
ของฉัน
อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไหวหวั่น
เพราะใครของฉันสั่น
อยากอยู่กับเธอ
ต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอแค่เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแต่คำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
Yeah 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 yeah
โอ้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  อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ได้ยินคำว่ารักแต่คำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ได้ยินคำว่ารักแต่คำบอกลาไม่พ้นบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ กับ
กับเธอ
รายการเซ็กมาเท่าไหร่ขอลาไปก่อน
โคตรปวดหัวเลยบอกตรง
เฮ้ยบอกพงบอกพง
เอาพูดตรงๆเลยป่ะ
เออ